สวัสดีครับ ผมชื่อก้อครับ ผมมาจากมาจัดฟันกับหมอนีด้วยการประสบปัญหาว่าฟันล่างผมยื่นคร่อมฟันบนจัดฟันแบบดาม่อน ระหว่างจัดฟันกับหมอนีผมเริ่มจัดฟันประมาณสี่เดือน ฟันบนก็มาคร่อมฟันล่างเป็นแบบปกติ หลังจากนั้น คุณหมอนีได้ให้ทำการดึงยาง เพราะว่าผมมีการถอนฟันเป็นจำนวนหนึ่งซี่ หลังจากดึงยางไปได้สักพักคุณหมอนีบอกว่าถ้าเกิดฟันไม่เข้าเราจะต้องทำการปักหมุดเราจะต้องทำการปักหมุด แต่ด้วยการดึงยางของผมนั้น ฟันได้เข้าเรียงอย่างชิดและสวยงาม จึงไม่ต้องทำการปักหมุดครับ ผมจัดฟันด้วยวิธีดาม่อนเอ่อผมรู้สึกว่าการจัดฟันแบบดาม่อนใช้ระยะเวลาการจัดแบบรวดเร็วมาก ก่อนจะจัด กับหลังจัดเนี่ยผมใช้เวลาเป็นจำนวนสองปี ก่อนจัดก่อนการจัดฟันมีคนทักว่าจะมีคางยื่นออกมา แต่พอหลังจัดฟันเสร็จแล้ว หน้าตาเข้ารูป และก็ไม่มีคนทักอีกเลยว่าคางของเรายื่นออกมานะครับ การจัดฟันในครั้งนี้ ผมประทับใจในคลินิกเพราะว่าคลินิก มีการบริการเป็นอย่างดี คุณหมอใจดีไม่ดุแล้วก็ด้วยการที่ผมดึงฟันในเกือบเกือบทุกเดือน ไม่มีปัญหาเรื่อง bracket หลุดเลยกาวของคุณหมอติดแน่นทนนานมากครับ